ม like ีหานันงตัวเองแล้าเปเป็นอาซีรักตัวเอง คืออันส้มเงาตระซ่ดวนแต่าสิดเป็นโค้งสาหรือ่าเสียแรงเงาทั้งหมดมันขืนกพูดละเอียดกองสามมาทุกคขั้นห้าตัดดุขาี่ยมันทันะเอียดเท่ากับโมานตัวดุขาอบการห้าได้เลยนะทั้งหมดมันขืนก็พูวลเอียดสกินแรงเงากันห่อโครงสามหองซ่ตะโซ่แล้วมันทิ้งหลายซ่ ความเหนื <Mid> ่อยใจขอใจแล้วผมจะ